สวัสดีครับผมก็อยู่กันใน game No Rest for the Wicked นะครับผม ก็ตอนนี้เขากำลังมี patch อัปเดตตัว The Breach เข้ามานะ ซึ่ง patch ล่าสุดของ No Rest for the Wicked เนี่ยก็คือ The Breach ถูกไหม แต่ว่า patch ที่กำลังอัพเข้ามาใหม่เนี่ยเป็น patch ที่ชื่อว่า Refine นะครับ จะมีการปรับแก้ไขตัว patch เดิมเนี่ยเกี่ยวกับพวก Quality of Life สมดุล balance ทั้งหลายเนี่ยใหม่อีกรอบหนึ่งคือยังไม่ได้เป็นการเพิ่มคอนเทนต์หรือเพิ่มบอสใหม่ๆเพิ่มด่านใหม่ๆนะ แต่จะเป็นการปรับของเก่าอ่ะให้ดีขึ้นครับ ให้ไปข้างหน้าขึ้น เออเหมือนแบบว่าปรับพวก สมดุลปรับ Quality of Life อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เขามีการปรับหลายอย่างคือมันเยอะมาก ถ้าไปดูใน patch note เนี่ยมันเยอะมากๆครับ ปรับยาวมากๆ มีปรับ Optimize ของเกมด้วยนะ เออ มันปรับเยอะมาก อืม ก็หนึ่งในฟีเจอร์ที่ปรับเข้ามาในรอบนี้ก็คือการปรับความยากของเกมนะครับผม ซึ่งในตอนแรกอะเกมอะมันมีความยากเดียวเนาะ แต่ ทีมงานเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะทำให้เกมเนี่ยปรับระดับความยากได้นะ ซึ่งในแต่ระดับความยากเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันไปเนาะ อย่างง่ายสุดอย่างเงี้ยก็มอนมันก็จะเลือดน้อยหน่อยอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าปรับตรงกลางก็มาตรฐานเหมือนที่เราเล่นๆกันนะเนาะ ก็คือมอนจะเลือดเยอะกว่าทำ damage ได้กับเรามากกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าโหมดง่ายอย่างเงี้ยมอนก็จะตีเราเบา สำหรับคนที่อยากเล่นแบบง่ายๆ อยากลองเล่นดูอยากเสพเนื้อเรื่องหรือว่าอยากบิวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถเล่นโหมดง่ายสุดได้ ในส่วนของโหมดยากสุดเนี่ยมอนก็จะทำ damage กับเราเยอะขึ้น อ่า อ่าเลือดของมอนเองก็เยอะขึ้น ซึ่งเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ ซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ แต่ณตอนเนี้ยก็ก็เป็นแบบว่ารู้สึกว่าถ้ายากสุดเนี่ยจะเลือดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งอ่าก็ให้เราเอาไปลองเล่นกันดูนะสำหรับคนที่อยาก challenge น่ะ อืมมันก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีก อืม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันสามารถปรับได้ตลอดไหมนะไอ้ระดับความยากเนี่ย แต่เหมือนเขาพูดไว้ว่ามันเหมือนว่ามันจะปรับได้ตลอดนะ อืม แล้วก็ในเรื่องของ Rune Utility เนี่ยเขาก็จะปรับ เขาเรียกอะไรเขาจะเพิ่มหลายๆอย่างให้มันมีประโยชน์มากขึ้นให้เราใช้งานกับมันได้ง่ายมากขึ้นพวก heal พวก Illuminate Illuminate ก็คือเอ่อเหมือนส่องแสงอ่ะเอ่อถ้าใครเคยดูไลฟ์ที่ผมเล่นนะนะผมก็จะใช้บ่อย Illuminate เพราะว่าหลังๆมามันจะมีด่านมืดบ่อยแล้วก็ใช้เอ่อเวท Illuminate เนี่ยเพื่อทำให้มันสว่างเนาะอืมซึ่งมันจะช่วยในการเล่นมากๆเลยแหละเออมันช่วยในการเล่นมากๆเลยสำหรับไฟสว่างแล้วก็มันจะมีพวก heal จริงๆมันมีเวท Utility อีกหลายอย่างเลยครับที่มีประโยชน์เนาะ อีกเรื่องนึงอ่ะที่คนเรียกร้องกันมาเยอะก็คือเรื่องวาร์ป คือเมื่อก่อนอ่ะมันสามารถที่จะวาร์ปกลับได้อย่างเดียวซึ่งถ้าเราจะวาร์ปจากในเมืองออกไปก็คือที่ที่ล่าสุดที่เราไปใช่ไหมแต่นะตอนนี้เขาเหมือนเขาปรับว่าให้เราสามารถที่จะวาร์ปจาก ไหนไปไหนก็ได้แล้วแต่มันอาจจะต้องมีการปลดล็อกนิดนึงนะเออมีการต้องเหมือนเอา พวกของอ่ะไปยัดอ่ะเออเพื่อปลดล็อกวาร์ปนั้นๆให้เราสามารถ วาร์ปไปที่นั่นได้อะไรประมาณนี้นะซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอลองเล่นดูในเกมอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่สามารถ ผมยังไม่สามารถลองได้ต้องรอ patch เข้าก่อนนะอืมต้องรอ patch เข้าก่อน อ่า เรื่อง gem เอ่อก็คือเหมือนว่าตอนปกติอ่ะเวลาเรายัด gem เข้าไปในชุดในอาวุธแล้วอ่ะเราก็จะทำอะไรกับมันไม่ได้ใช่ไหมถอด gem ไม่ได้อะไรไม่ได้ก็คือชุดนั้นก็คือต้องไปรอ drop ใหม่แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนสามารถที่จะ ถอด gem ได้แล้วเออเป็นอันที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่สามารถที่จะถอด gem ได้ เออเราสามารถถอด gem ได้แล้วก็ ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องว่าถอดแล้วมันยังอยู่ไหมอะนะเออ gem พวกเนี้ยแต่คิดว่าน่าจะยังอยู่นะครับ ก็สามารถสลับ gem อะไรอย่างเงี้ยได้ได้ ได้มากขึ้น ผมว่ามันทำให้บิวหลากหลายมากขึ้นนะเออคล้ายๆกับ พี โอ อี สองเนาะที่มันถอดถอดเข้าถอดออกได้นะ อืม เอ่อในส่วนของอันนี้คือเหมือนเขาปรับเกี่ยวกับเรื่อง fall นะ เพราะว่ามันมีหลายคนที่มีปัญหาก็คือเวลาใช้ heavy attack อะตัวละครมันจะเดินไปข้างหน้าเนาะ พอมันเดินไปข้างหน้าเกิน map เนี่ยมันก็เลยทะลุ map ตกลงไปแต่ของใหม่ที่เขาปรับก็คือถ้าเราไม่เดินจงใจเดินตกลงไปอ่ะเออมันจะไม่หล่นครับมันจะไม่มีวันหล่น ก็คือต่อให้เราแบบว่าโจมตีจนเกินอ่ะมันจะมันจะไม่พรุดล่วงลงไปข้างล่างอ่ะเออวิธีที่เราจะลงไปได้ก็คือเราต้องวิ่งแล้วก็กระโดดลงไปเท่านั้น อืมเพื่อทำให้มันตกยากขึ้นนะเพราะด้วยเกมที่เป็นมุมมองแบบนี้มันเล่นยากเนาะที่ที่จะควบคุมการตกอ่ะ อีกอันหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจเลยก็คือเรื่องของการควบคุมเอ่อการเล่นอาวุธระยะไกลนะพวกธนูแล้วก็มีปืนเข้ามาอย่างที่เห็นในในคลิปอะเนาะมันมีปืนเข้ามาซึ่งมันน่าสนใจมากเลยที่มีอาวุธประเภทปืนเข้ามาแล้วก็ หลักๆอ่ะเขาจะ balance เรื่องเอ่อ stamina แล้วก็ damage ของอาวุธระยะไกลให้มันน่าเล่นมากขึ้น คือปกติอาวุธระยะไกลมันค่อนข้างเบาครับ แล้วก็ยิงไม่ค่อยจะเข้า เอ่อ ซึ่งเขาก็จะทำให้มันธนูเนี่ยมันสามารถชาร์จได้ แต่ผมไม่รู้ว่าปืนมันจะมีอะไรนะ เออ มันเหมือนปกติแล้วอ่ะธนูมันเหมือนแบบเอาไว้ใช้ spam skill เท่านั้นน่ะ เพราะว่ามัน damage มันค่อนข้างเบา แล้วก็กิน stamina เยอะ มันโจมตีไม่ได้เยอะมาก อืม อีกเรื่องนึงเนี่ย ในที่ในคลิปเนี่ยเขาโชว์อยู่ก็คือเรื่องของการเขาเรียกยังไงดีวะ เอ่อ เรื่องของการแบบสลับเป้าหมายอ่ะในการต่อสู้อ่ะ คือปกติเวลาเราเล็งตัวไหนมันก็จะเล็งอยู่อย่างนั้นใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาจะทำให้มันสลับเป้าง่ายๆ เพื่อแบบสามารถสู้มอนหลายๆตัวพร้อมกันได้ดีขึ้นเนาะ อืม ในเรื่องของของที่เราเจอตามทางเนี่ย เขาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันได้พวกอุปกรณ์สวมใส่ด้วย ไม่ใช่แค่ได้แค่แบบได้แค่หญ้าได้แค่ดินน่ะ เวลาเราเจอไอ้ของฟ้าๆที่มัน random อยู่ตามทางเนี่ย ถ้าเราไปเก็บเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้อุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะ ซึ่งก็อาจจะ random เนาะ ไอ้ตัวอุปกรณ์สวมใส่ มันจะมีการ rework ตรงนี้ อืม ในส่วนของ quest รายวันรายสัปดาห์ทั้งหลายก็จะมีการปรับพวกของรางวัล วิธีการทำ quest ให้มันง่ายขึ้นให้มันน่าทำมากขึ้นเนาะ อืม เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคนเล่นใหม่แล้วก็คือ Tutorial เขาจะมีการใส่ Tutorial เข้ามาในเกมแล้วเพื่ออธิบายหลายๆส่วนทั้งวิธีการอัปเกรด ธาตุต่างๆ quest หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็จะมี Tutorial คอยมาช่วยเนาะ มันจะมี Tutorial คอยมาช่วยตรงนี้ให้คนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ย อ่า หรือคนที่ยังไม่ได้เข้าใจระบบอะไรพวกเนี้ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ อืม พวกระบบ Gathering ก็จะมีการปรับขึ้นไปอีกนะ อืม คือจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้คำว่าไม่ได้ต่างจากเดิมมากอ่ะ เออ ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก แต่จะมีเนี่ยสังเกตว่าเวลาทุบเนี่ยมันจะมีขึ้นว่า perfect perfect อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า มันจะทำให้รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องทุบแร่หรือตัดไม้อีกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ อืม แล้วก็มีเรื่องของการเอ่อปรับกล่องในบ้านด้วย ที่เราสามารถที่จะแบบปรับประเภทของกล่องได้ว่าเออเราอยากให้กล่องมันเก็บอะไรอะไรอย่างงี้ เอ่อ มันก็จะมี quality of life ตรงนี้มาช่วยนะ ปกติไม่งั้นมันก็จะแบบว่ามั่วๆ กล่องมันเก็บมั่วๆอยู่นะ ถ้าเกิดคนไม่แยกกล่องเองนะ เอ่อ ในคลิปนี้เขาก็ใช้บ้านเดียวกับผมเลยนะ เพราะว่าน่าจะใกล้แหละ อืม หลักๆก็จริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะ ถ้าไปอ่าน Notepad ซึ่งผมจะแปะ Notepad เขาไว้ใน description นะ ก็ลองไปกดอ่านดูก็ได้ แต่ Notepad มันยาวมาก มันมีหลายๆอย่างที่ปรับไปเยอะ โคตรเยอะเลย อย่างร้านค้าอย่างเงี้ย ไอตัว ไอตัวใส่ rune นะครับ ตัวทำตัวใส่ rune ตัวอัปเกรดเปลี่ยนสี item อ่ะ แล้วก็ช่างไม้อ่ะ เขาบอกว่าจะไม่ได้ต้องเปิดประตูเข้าไปในบ้านเพื่อ warp แล้ว มันจะอยู่ข้างนอกเหมือนกับ เอ็น พี ซี ร้านค้าอื่นๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผู้เล่นเรียกร้องกันเข้ามานะ อืม ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้แหละนะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ ก็มันจะอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ เออก็คือวันที่ผมอัดนี่ก็ ยี่สิบหก เหมือนกัน ก็ด้วยเวลาด้วยความที่มันเป็นเวลาฝรั่งก็น่าจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ก็อาจจะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนหรือไงผมไม่แน่ใจเขาไม่ได้บอกวันเขาบอกแค่ว่า ยี่สิบหก เดือนนี้นะ เออก็รอเล่นกันละกันนะ